ทอดปลาทูแล้วก็ต้มหน่อไม้ ต้มทูทอดปลาทอดปลาทอดปลาทอดได้วันเหรอวันปลาทอด
ตะกี้ตะกี้ไปเลี้ยง
ดูอะไร
เจ้าไหม
แพงสอง
กันอ่ะ
ปลาแห้งเจ้าไหม
ตัวสามตัวนี่
ปลาแห้งเจ้าตั้งแต่ร้อยปีพุ่นน่ะ
หวยเหรอ
เออ
หายไปกันน้ำหายไปกันน้ำเลี้ยงโท่โท่เลี้ยงเพราะว่า
ไปยังคือบอด
ดูอะไร
ไลฟ์ยูทูบ
เลี้ยงมันก็สงสารมันหายไปกันน้ำ
ในยูทูบบ่
บอกหวยหน่อยสิ
อ๋อเจ๊พูดคำเดียว
จะมาไลฟ์
หวย
ตอนที่ฉันไม่เมาแล้วความ
เอาก็กินให้มันก็กินให้มันเมาเมาไปพูด
คำพูด คำพูดฉัน
อ่า
ไม่ได้หรอก
ไม่มีหรอกบอกเลย
พูดไม่ออก
เงียบยังกระเป๋าสาก
งวดที่แล้วเนี่ยกับเขาตั้งหลาย
ถ้าเมานี่ อืมอันนั้นก็ไล่สุด
เมาในอันดับหนึ่งอ่ะ
นะเอาไล่สุด
ไม่เอาค่ะกับข้าวเยอะแยะ
นั่นน่ะ
อิ่มจ้ามื้อนี้อิ่ม
เลย
นี่เนี้ยจริงจ้ะ
มีคนดูตั้งสองล้านคนนะเนี่ย
โอ้ ว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆงวดที่แล้วถูกหวย
สวัสดีค่ะพี่
ออกมา
กันบ่ค่ะ
เนย พี่เนยสบายดีปะเปล่
ร้านที่สามมายัง
สูตรหวยบนหวยล่างยี่วันเข่าทั้งสองสูตรเลยนะคะล่างก็เข้า
า
บนก็เข้าแบบตรงๆแปดเจ็ดตรงๆเลยเพื่อนๆซื้อกันบ่ค่ะ
เอาจริงๆไหม แชร์ให้หวยให้หนู
อันนี้คือคุณพี่นี่เพิ่นมาจ่ายค่าหวยเด้อค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เพิ่นมาจ่ายค่าหวยนะคะ
ได้ได้สุดอ่ะ
ถูกกันเป็นแสนๆเลยค่ะช่องเยวัน
อยากกินไข่พะโล้เหรอพี่เนย
ช่องเยวันพาสองเลขถูกกันเป็นแสนๆค่ะ
อยากกินไข่พะโล้ก็ต้องมานะคะอยู่นู่นไม่ได้กินนะคะไม่ได้มีกับไม่มีกระเพาะ
โมเช้านี่ก็ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะไปเบิ่งกันเด้อบ่ค่อยมีคนเข้าเบิ่งเลย
อืม
เพราะว่า
พี่เนยว่าพี่เนยว่าอยากกินพะโล้ฝีมือพี่นิดอยากกินก็มาค่ะ
เลขกับเขาเลขกับปังเลขกับ แม่นทุกงวด แต่ว่าบ่ค่อยมีคนเข้าไปเบิ่ง
ก็อยากกินเหมือนกัน
อยากกินก็มาค่ะ
อันนี้คือคนมาจ่ายค่าเลขนะคะ อันนี้คือ
อุ้ย
หวยเอ่อบริษัทเอกชนค่ะ ของรัฐบาลกันต่างหากอันนี้ของบริษัทเอกชนค่ะพี่น้องค่ะ ยี่วันถูกเอกชนก็เยอะ ถูกรัฐบาลก็เยอะ ล่างกับเขาตรงๆบนกับเขาตรงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เขามาเบิ่งหวยข่อยแน่ เลขข่อยมันปังมันเลิศมันจึ้ง
อืมไม่ได้มา
เลขกะปังกะจึ้งกะจังไดกะจังไดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่เยี่ยมชมไลน์นะคะ
อันนี้เป็นบริษัทเอกชนนะคะ
วันนี้เราอัญเชิญ
มาทางใต้ทางเหนือ
วันนี้เราอัญเชิญมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาจ้ะ
<laughs>
เจ๊หนูขายสีย้อมผมด้วยเจ๊
อันนี้ อันนี้
หนูปักตะกร้าสีย้อมผมอ่ะ
ไลฟ์ TikTok อันนี้ไลฟ์ยูทูบ
เจ๊หนูปักสีย้อมผมอยู่เจ๊
เองว่าคอยดัง ใครๆก็ติดตามคอยดังติดตามกับเราพี่น้อง
ค่อยดัง อันนี้คนดัง ดังก็ไม่ใช่ไก่เด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้เพิ่นให้หวยแม่นกว่าเจแม่ไก่อีกค่ะพี่น้องคะ
ว่าผิดหวังหรอก
งวดก่อนเพิ่นให้ ห้าหกสาม
โอเค วันหยุดก็มาได้เลยพี่เนยพี่เนยจะขอกินอยากกินไข่พะโล้
ตรงๆเลย
สำหรับสอง
ฝีมือพี่นิด
สำหรับที่สองช่องทางตอนนี้เนาะ
<laughs>
เพราะมัน TikTok แล้วก็
YouTube ค่ะ
YouTube นะ YouTube ก็จะบอกทีนึงนี่จะบอกนึงเขาบอกบอกว่าได้ยังไงเลย
นั่นเพิ่นแม่นก็ไม่ยีกายเพิ่นเด้อค่ะ
คนละสองร้อยคะแนนเขามาเลยจะบอกเลยนี่
เอฟ ซีเพิ่นนั่นถูกมาแล้ว
อีกสักพักนึง คนละสองร้อยคะแนน
หกงวด
จ้าใครใครอยากได้หวยแม่นๆจาก
คนละสองร้อยคะแนนตอนนี้
ใครใครอยากได้หวยจากคุณแม่นะคะ
เอาเขามา
ขอคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์คนละสองร้อยสองร้อยค่ะ
อืม เพิ่นให้คนถูกมาแล้วหกงวดค่ะสำหรับ
ไม่
มีค่ะเขาปิดร้านเหรอตรงเนี้ย
คุณพี่คนนี้
เอามา
สวัสดีค่ะ อยากได้
มี
นี่ขอบคุณสำหรับสองล้านท่านนะคะที่เข้ามาเบิ่ง
เคเนยไปกินข้าวเลย พักผ่อนได้ทำงานพอแล้ว
สี่นาทีแล้วสำหรับสูตรล่างก็เฮ็ดลงให้แล้วลงเฮ็ดคลิปลงให้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
สูตรล่างกับเขาสูตรบนกับเขา
ค่ะหวยทะ
สำหรับสองคนอยู่ที่ไอ้สองร้อยสองร้อยคนอยู่ในตอนนี้นะ
อืม
จะว่าตรงนี้หรอก เพราะว่า
อืม ค่อยแม่นจริงค่ะ
เจ้าปังแค่สองคน
อืม อืมเมื่อเช้านี้เฮ็ดสูตรล่างลงให้แล้วเด้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สำหรับที่ตอนนี้ก็มาสิหมามันจะเห่าฉันอยู่แล้วเนี่ย
สูตร
เข้ามาค่ะ เข้ามา
ตอนนี้เหลืออยู่ล้านคนแล้ว
เออ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้รับชมนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ให้ครบสองพันนะคะ เดี๋ยวเจ๊เขาจะใบ้หวยนะคะ
เลขคำนวณเลขไอ้บนกับเขาตรงๆเลยนะคะเลขบนสูตรหกหางเลขล่างสูตรสี่หางเขาตรงๆทั้งสองงวดเมื่อเช้านี้ลงให้เป็นสูตรล่างนะคะเมื่ออื่นเช้าสิลงให้สูตรบนแม่นจริงแม่นจังเขามาแล้วหกงวดซ้อนค่ะเอาหายไปแล้วโอ้ย
ไม่ไม่รู้ค่ะอยู่แถวเดียววนคุณแม่ค่ะ
บ่มีคนเบิ่งเขาข้อยก็สิลงอะเจ้าบ่ถือหวยก็สร้างเจ้าเด้อ
ไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่จำไม่ได้ไม่มีสมองค่ะ
แล้วมันบันทึกไหมอ่ะพอไลฟ์นี้มีบันทึกไหม
ไลฟ์เขาไม่บันทึกค่ะนอกจากเขาจะบอกว่านอกจาก